ตอนนั้นเอาคืนเพราะครูบาจ๊อบ ก็เอาไว้แล้วไม่ได้ค่อยได้ใช้ โอ้ยเจ็บท้องเลยบัดเนี่ย ขี่เป็นน้ำจ้วกจ้วกจ้วกบึ้บบูคือยังท้องบิดนะ บ่ ได้กินยายังบ่ได้กินยังกินอยู่ยาเมื่อคืนเนี่ย บ่ทันได้กิน บ่มันบ่เป็นหยังดอกว่าจะ ผ่านการกินข้าวแล้วไปอยู่กุฏิก็ขี่บนมือกันเลยนะ โอ้หลายสดสดเลยจ้ะ โอ้ย ท้องเสีย ว่าเรื่องท้องเสียขี้แตก ดีแล้วล่ะ ท้องเสีย น้ำตาท้องเสีย ถ้าเป็นภาษาไทย ถ้าภาษาอีสานนะขี้เหี่ย ขี้เหี่ย เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมเนาะ วันนี้วันพฤหัสบดี ตรงกับวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 เนาะ วันนี้อากาศดีฝนไม่ตก สดใสนะ จิตใจก็ผ่องใสไปด้วย ฟ้าหลังฝนเนาะ ความคิดความฟุ้งซ่าน นะ เปรียบเหมือน เดือนห้าหน้าร้อนมีฝุ่น นี่ แล้วก็ มีฝนตกลงมา ทำให้เย็นชุ่มฉ่ำ แล้วก็ฝุ่นก็อันตรธานไป เปรียบเหมือนผู้ฝึกอานาปานสติ นะอานาปานสติเปรียบเหมือนสายฝน ที่ตกลงมาทำให้ฝุ่นละอองหรือความฟุ้งซ่าน นะ ความคิดต่างๆ งบระงับได้เนาะ เพราะฉะนั้น ความสงบนี่แหละคือ ที่สุด ความสงบ มันไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ นะ รู้จักว่า เป็นอุเบกขาธรรม เนาะ ธรรมาทารสธารี นะ ผู้ทรงธรรมผู้ปฏิบัติธรรมนะธรรมย่อมคุ้มครองนะ คล้ายๆกับผู้ทรงธรรมผู้ทรงความสงบนี่แหละ นะ เมื่อเช้านี้ หลวงตาได้นั่ง คุยกับพระสเประ ที่พระเจ้าพระสงฆ์ที่ไปบิณฑบาต ถ้าพูดถึงเรื่อง การดับเหตุของทุกข์ พวกเราจะได้ยินตลอดใส่กรอกใส่หูมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโตก็ว่าได้ ว่าใจนี่แหละคือเหตุของทุกข์ หรือเรียกว่าจิตนี่คือเหตุของทุกข์เพราะฉะนั้นถ้าจะดับจริงๆก็ต้องดับที่ใจก็ดับใจนี่แหละดับจิตนี่แหละ ฮะจำไว้ไม่ใช่ไปดับกิเลส นะถ้าจะพูดแบบพระสิ้นคิดนะ ดับใจเนี่ยดับรังของกิเลสเมื่อกิเลสไม่มีที่แอบอิงมัน กิเลสก็อยู่ไม่ได้ เพราะมันไม่มีที่อยู่นะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมันไม่มีที่เก็บไม่มีที่ยึดนะ เข้าใจไหม นั่นแหละความหมายดับที่เหตุนะ เหมือนหลอดไฟเนี่ยในกุฏิเนี่ยในศาลาเนี่ย เป็นร้อยๆหลอดเราไม่ต้องไปไล่ดับทีละหลอดก็ได้ ไปดับที่คันเอาวันนั้นเดียวเลย ไฟก็ดับหมดเหมือนกันเนาะ นั่นแหละ เพราะการดับ เราเรียกว่าอุปาทานนะสังขารอุปาทานตัณหาอุปาทานนะ ถ้าไม่มีอุปาทานนะก็ไม่มีภพนะ ก็ไม่มีชรามรณะ ในปฏิจจสมุปบาท นะ มีเพื่อนบางคนก็ถามว่าต้องไปไล่อวิชชาไล่อะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนั้นไล่ยังไงก็ไม่จนมุมหรอกเพราะตัวเชื่อมต่อของปฏิจจสมุปบาทคือการเกิดก็คือความปรุงแต่ง คืออุปาทานเห็นไหมเกิดเวทนาเกิดตัณหาอุปาทานเห็นไหม ภพชรามรณะเห็นไหม ตัดระบบของการปรุงคือการคิดปรุงแต่งเนี่ย หยุดหมดเลย ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคือวงจรพวกนี้อวิชชาต่างๆดับพร้อมกันเลย นะไม่มีนะเรียกว่าดับก็ได้ดับอุปาทานตัวเดียวนะ นี่ นะ คือไม่เข้าไปปรุงนั่นแหละคือการดับที่แท้จริงเราอย่าเข้าไปปรุงปรุงน่ะเป็นเจตนายังมีกรรมอยู่นะ เอาไว้ว่าจะปรุงดีหรือไม่ดีนะปรุงดีก็เป็นฝ่ายกุศลปรุงไม่ดีก็เกิดเป็นฝ่ายอกุศลเห็นไหม เพราะฉะนั้นการปรุงนี่แหละคือการเกิดที่แท้จริงในปฏิจจสมุปบาท นะเรียกว่าอุปาทานก็ได้ นี่พูดชัดๆเลย นะ ที่ตรงจุดเลยเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะเข้าไปเห็นตัวนี้ต้องอาศัยตัวสติ สติปัญญา ที่มีความมีกำลัง รวดเร็ว นะ เพราะฉะนั้น เหตุที่เราต้องควรสร้างคือการภาวนาก็คือการฝึกสตินั่นเอง นะฝึกสติฝึกสตินะเพื่อจะเป็นอาวุธ ฝึกสติปัญญาเนี่ยเนาะฝึกสมาธิศีลสมาธิปัญญา ให้มีกำลังจนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ฉลาดแหลมคมแยบคายเข้าไปตัดกระแส คือยึด ตัดตัวยึดคืออุปทานตัวนี้ เนาะ ตัวเหตุเนาะ นั่นแหละเป็นที่สุดแห่งทุกข์เนาะ เพราะว่าเป็นที่สุดแห่งการเกิดนี่อยู่ตรงนี้ฮะ เพราะฉะนั้น สังเกตครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระอรหันต์ เนาะอย่างครูบาอาจารย์ที่สายกรรมฐานของพวกเรา ท่านก็ปกติเห็นไหม อย่างองค์หลวงตามั่นตาหรือองค์ไหนๆก็ตาม ฮะจริงไหม เราก็จะเห็น ว่าท่านก็เหมือนคนปกติธรรมดาโมโหก็โมโหอยู่แต่ความโมโหจะอยู่ไม่ได้ เพราะไม่มีที่เก็บไง เห็นไหม เห็นไหม ทุกสมุทัยนิโรธนิโรธเนี่ยนิโรธะถ้าเป็นบาลีอ่านว่านิโรธะ ถ้าเป็นอักษรศาสตร์ ตรงอักษรเลยแปลว่าไม่ใช่แปลว่าดับนะ แต่แปลว่าดับก็อันนะก็ไม่ผิดนะแต่ถ้าตรงตัวจริงๆนิโรธะเนี่ยแปลว่า ถ้าหลวงตาพูดผิดแปลผิดไปก็ผู้รู้ทั้งหลายก็ มาบอกได้นะ นิโรธะเนี่ยแปลว่า ไม่มีขอบกั้น ไม่มีที่กั้น ไหลหนีหมด เหมือนน้ำบนใบบัวเห็นไหม น้ำก็มีอยู่แต่ไม่มีที่ติดกับใบบัว นั่นแหละเรียกว่านิโรธะ คล้ายๆกันอุปมาอย่างนั้น ไม่มีที่กั้นไว้อายตนะไม่ว่าเคยว่างเห็นไหมเพราะเรายังไม่ตายเห็นไหมมันก็ยังรับเสียงรับอะไรอยู่ปกติแต่ไม่มีที่ ให้รองรับไว้ เห็นไหม ผ่านไปหมด ไม่เก็บไว้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นปุถุชน คนธรรมดา มีขันธ์ห้า และมันไม่มีขันธ์ห้าเป็นปกติคือมันมีอุปทานอยู่ด้วย มันก็เลยทุกข์ เข้าใจไหม แต่พระอริยเจ้า แบบพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือพระอรหันต์ต่างๆท่านมีขันธ์ห้าเหมือนกันท่านยังไม่ตายนะ ไม่มีอุปทานเห็นไหมมี เขาเรียกเหลือแต่ขันธ์ล้วนๆเห็นไหม เห็นไหมเราได้ยินบ่อยๆว่าเหลือแต่ขันธ์ล้วนๆเห็นไหมไม่มีอุปทานเห็นไหมเพราะฉะนั้นร้อนหนาวหิวเป็นเหมือนกัน เหมือนหลวงตาเคยพูดที่ไอ้อ้วนรุ่นหมูถาม ว่า ถ้า ครูบาอาจารย์ที่เป็นอรหันตผลแล้วเขาถึงอรหันตผลแล้ว ก็ยังเห็นท่าน อยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากได้อยากทำโน่นอยากทำนี่อยู่ จะไม่เป็นกิเลสเลยไม่เป็น ทำไมไม่เป็นเพราะท่านไม่มีกิเลสไง ความอยากของท่านจึงไม่ประกอบผลด้วยกิเลส เข้าใจไหม ถ้าคนยังมีกิเลสอยู่ทำอะไรมันก็มีกิเลสสะสมอยู่นั่นเองมันก็เลย เข้าใจไหม ต่างกันตรงนี้ ความอยาก ของคนผู้ที่สิ้นกิเลสแล้วก็ปกตินะ แต่ไม่ใช่อยากแบบกิเลสเห็นไหมเหมือนหลวงตาเคยอุปมาที่เขามีข้อโต้แย้งว่า หลวงตาไปจับจ้องว่าหลวงตากล่าวตู่พระพุทธเจ้าเนี่ยว่าพระพุทธเจ้ามีความอยากไม่ใช่ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีกิเลสแต่ความอยากของพระองค์ที่เดินไปสอน เห็นไหมเดินไปสอนอยากไปสอนเมืองนั้นอยากไปสอนคนแงะความอยากตัวนี้ไม่ประกอบด้วยกิเลสเข้าใจไหม หลวงตาแค่อุปมาพวกนั้นก็ ปัญญาอ่อนไงโง่ก็เลยไม่เข้าใจ เนาะ ถ้าเข้าใจแล้วจะเห็นเลยว่า ไม่ใช่ นะ เพราะว่า พระพุทธเจ้า หรือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ย ท่านอยากไปเมืองนั้นเมืองนี้เห็นไหมเดินทางไปวันหนึ่งหลายสิบโยชน์เห็นไหม แบบนั้นเขาบอกว่าความอยากแบบนั้นท่านอยากไปอย่างเงี้ย เป็นกิเลสไหมไม่ได้เป็นกิเลสเพราะท่านไม่มีกิเลสนะแต่ถ้ามีกิเลสอยู่ กิเลสตัวนี้ก็จะส่งผลไปเป็นตัณหาได้ เห็นไหม ความอยากถึงไม่เกิดด้วยตัณหาด้วยกิเลสอยากแบบนั้นงั้นพอครูบาอาจารย์ไปสร้างวัดสร้างกุฏิก็เป็นกิเลสสิ เข้าใจไหม เนี่ย ถ้ากิเลสยังคลองใจอยู่กิเลสก็จะเป็นหัวหน้าที่ทำงานนั่นเองความอยากมันต่างกันมาก นี่ อธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ ผิดถูกก็พิจารณาเอาเนาะใช้วิจารณญาณหรือจักรยานก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นสติปัญญาตัวนี้ จึงเป็นตัวที่สำคัญมาก นะ เพราะฉะนั้น ศีลสมาธิปัญญาหรือสมถะวิปัสสนามันถึงขาดกันไม่ได้ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกสมถะก่อนเพื่อให้จิตสงบก่อนเราก็จะเห็นเกิดวิปัสสนานะและวิปัสสนานั้นก็จะมาอบรมสมาธิเห็นไหมสมาธิก็จะคืนไปอบรมปัญญาเกื้อหนุนกันนั่นแหละคือว่าวงจรแห่งศีลสมาธิปัญญา ที่จะเข้าไปตัดกระแสแห่งการเกิดนั่นเองเนาะ
เพราะศาสนาพุทธสอนให้เดินปัญญาครับ ไม่ได้สอนให้ไปปฏิบัติ
อ๋อ มันก็เดินไปเถอะปัญญาที่ไม่มีกำลังสมาธินะ เขาเรียกปัญญาอ่อน จริงเป็นความฟุ้งซ่าน เป็นความคิดเป็นสัญญา มันถึงได้เถียงกันไง ทำไมถึงเรียกว่าปัญญาอ่อนปัญญาที่ไม่มีกำลังนั่นเอง ปัญญาอ่อน ถ้าปัญญาประกอบด้วยสมาธิมันถึงกลายเป็นวิปัสสนาไม่ใช่ไปคิด ความคิดปรุงแต่งเนี่ยไม่ใช่วิปัสสนา จำไว้ เพราะวิปัสสนาจริงๆต้องว่างจากความคิดซะก่อน นะคือเป็นสมถะซะก่อนนะ เพราะฉะนั้นงั้นก็ไม่ต้องฝึกกันหรอก ก็อยู่บ้านกันก็คิดเป็นอยู่ปัญญาของแต่ละคนมีอยู่ไม่ใช่ คิดจนจะเป็นบ้าแล้วไม่ใช่อ่ะ จริงไหมล่ะ งั้นก็ไม่ต้องมาทำนั้นก็เป็นปัญญาไม่ใช่หรือความคิดแบบนั้น จริงไหม
เขาก็บอกว่าถ้าคิดอะไรซ้ำๆเรามันจะได้อย่างนั้นนะครับ
อ๋อมันได้ไหมล่ะมึงนั่งอยู่มึงคิดมึงก็ต้องทำอะไร เอาไหม ฮะอย่างมึงจะไป กินข้าวเนี่ยมึงนั่งคิดเอาอย่างเงี้ยเนี่ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วอย่างเงี้ย ฮะ มึงจะอิ่มไหมล่ะ นี่เขาเรียกว่าปัญญาอ่อนฮะ นะเถียงคอเป็นเอ็นเลยแหละพวกผู้รู้ ฮะ จำไว้นะหลงว่ารู้กับรู้ว่าหลงในต่างกัน นะ หลงว่ารู้กับรู้ว่าหลง เห็นคิดกับคิดเห็นนี่ก็ต่างกันเห็นไหมอันเห็นไหมเราเห็นคิดเนี่ยมันคิดปุ๊บเห็นปั๊บเนี่ยเรียกว่าเห็นคิด แต่คิดเห็นเนี่ยคิดอย่างเดียว ด้วยทิฏฐิแห่งตน พวกนี้จะเป็นพวกน้ำเต็มแก้ว จะรับอะไรไม่ค่อยได้ ฮะจำไว้แล้วพวกเราเป็นน้ำเต็มแก้วหรือเปล่า ถ้าแก้วน้ำไม่เต็มมันยังเอาน้ำอื่นเข้าผสมได้นะ จริงไหมเรียกว่าเนาะ เพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าสอนพวกเรา จะเต็มแก้วไม่เต็มแก้วก็หลงมาก่อนแม้แต่ใครก็หลงมาก่อน หาจริงไหมผู้รู้กับผู้หลงมันเขาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ บัณฑิตกับคนพาลเขาอยู่ด้วยกัน อยู่ที่เดียวกันนี่แหละค้นหาเอาเองเด้อนะ ที่พูดเนี้ยพูดให้เกิดสติปัญญาพูดให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่ผิดถูกชั่วดียังไงก็แล้วแต่เนาะ หลวงตาพูดเป็นกลางๆเนาะ พูดให้เกิดสติปัญญาหวังว่าจะเกิดประโยชน์นะไม่มีโทษหรอกเนาะ ธรรมะจะไม่มีโทษเด็ดขาดเพราะธรรมะไม่ตัดสินเป็นกลางๆนะ อย่าว่าแต่หลวงตาเลยนั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้านะจับชายจีวรก็อยู่ห่างไกลท่าน นะจำไว้ นะทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนี่นะ
ครับหลวงตาแถมเรื่องที่ว่าพระท่านบรรลุอรหันต์เพราะเลี้ยงแม่นะครับ
โอพระนันทิยะ พระนันทิยะเนี่ยเป็นลูกมหาเศรษฐีมีลูกชายคนเดียว ไปบวช พ่อแม่ก็ บริหารอะไรไม่เป็นเพราะคิดถึงแต่ลูก จนถูกโกงถูกคนอะไรโกงไปหมด ลูกก็เข้าป่าเลยไปปฏิบัติธรรมอยู่20 ปีไม่เคยสงบเลย จนผายผอมหมด บังเอิญมีพระเข้าไปหาท่าน เดินทางเข้าไปในป่านั้นก็เลยไปพูดคุยกันเรื่องมีเศรษฐีคนหนึ่งลูก เศรษฐีกลายเป็นขอทานอะไรอย่างเงี้ย พระนันทิยะก็เลยระลึกถึงว่ายังไงก็เป็นบิดามารดาเราจริงๆก็เลยตัดสินใจออกจากป่านั้นเดินทางเข้าไปในเมือง เขาไปเห็นเป็นพ่อแม่ตัวเองจริงๆที่เป็นขอทานนะ พระนันทิยะก็ไปบิณฑบาต บิณฑบาตมาให้พ่อให้แม่กิน ทีนี้พระนันทิยะต้องบิณฑบาตหลายรอบเห็นไหม หลายรอบกว่าพ่อแม่จะอิ่มอย่างเงี้ยเห็นไหม ทีนี้พระพุทธเจ้าก็พระนันทิยะก็กลับไปสู่สำนักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เอาพ่อแม่ไปไว้ที่กุฏิประมาณนี้ นะ เช้ามาก็ไปบิณฑบาตมาหลายรอบ มีคนถวายอะไรมาก็จะให้พ่อแม่ก่อน ทีนี้ ก็มีคนไป โจทย์ไปขานว่าพระนันทิยะเนี่ยทำไม่ถูกอะไรประมาณนี้ให้ฆราวาสให้คฤหัสถ์กินก่อนอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม เพราะว่าคนที่โจทย์เนี่ยคำว่าฆราวาสกินก่อนโดยไม่คำนึงถึงว่านั่นคือพ่อแม่ฆราวาสอยู่มันต่างกันนะ ถ้าคนทั่วไปเนี่ยเรียกว่าฆราวาสไปแล้วแต่นี้เป็นพ่อแม่จริงไหม เห็นไหมพระนันทิยะเนี่ยไปบิณฑบาตมาให้พ่อแม่ กินก่อนกินแล้วก็ตัวเองค่อยไปบิณฑบาตมากินทีหลัง เพราะฉะนั้นคนก็เลยไปโจทย์แล้วก็ไปถึงเข้าไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ก็บอกมาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคารมุตตมังนี่ อุปถากบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่ง พระนันทิยะปฏิบัติทำความเพียรมา20 ปี ไม่เคยได้บรรลุธรรมใดๆทั้งนั้น พอมาอุปถากบิดามารดาและพระพุทธเจ้าสรรเสริญเนี่ย จิตใจ หลงร่วมลง บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะความกตัญญูกตเวทีเห็นไหม นี่พระนันทิยะถ้าหลวงตาจำไม่ผิดนะ เพราะความดีความกตัญญูเนี่ยเห็นไหมมันไม่ใช่ธรรมดานะไอ้ความกตัญญูเนี่ย มันมีคุณภาพมีอานุภาพ เพราะฉะนั้นบุคคลใดที่ขาดความกตัญญูนะอย่ามา เหมือนงาช้างจะไม่ออกมาจาก ปากสุนัขหรอ <laughs> เป็นไปไม่ได้ นะจริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนะ ผู้ไม่มีใจที่มีพื้นฐานของความกตัญญูไม่มีหิริโอตตัปปะนะ บุคคลนั้นจะแบกความหน้าด้านหน้าทนนะเข้าสู่ความเป็นอริยะนั้น พึงไม่มีเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนาะใจตัวนี้ต้องประกอบด้วยหิริโอตตัปปะและ มีพื้นฐานของกตัญญูกตเวทีนะนั่นแหละนะ ตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวาลนาสีริสะนิจังมุตาปจายิโน จัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บะลังสาธุ อ๋อเกือบบ่รอด